อันละ สองพัน สิบ อันก็ สองหมื่น ใช่ไหมอ่ะลองดูมาลองดูว่าใช้ได้ผลหรือเปล่า กับการตามหาเมกาโลดอนเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆเห็นเขาบอกว่าตอนเช้าจะมีโอกาสมากขึ้น โอเคครับเช้าฮะ มีไหมอีเวนต์ วันใหม่มาแล้ว เมกาโลดอนมาหรือยัง นั่งรอครับ <laughs> นั่งรอก่อนแป๊บหนึ่งอืมไม่น่าจะมีมั้ง อ่ะไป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 ตอนกลางคืน เช้าวันใหม่วันนี้โอ้ปลาเป็น shiny ครับ วันนี้ปลาเป็น mutate มันจะมีขึ้นมาเตือนว่าเป็นอีเวนต์เมกาโลดอน อ่ะโอเคครับ สี่หมื่นฮะยี่สิบอัน มันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าเมกาโลดอนมาแล้วนะ โอ้ล้านหนึ่งจะหมดแล้วอ่ะ เก้าแสนแล้ว <laughs> เงินนี่มันหายไปเร็วจริงๆเลยนะปลาจะงงไหมเนี่ย ทำไมเดี๋ยวมืดเดี๋ยวเช้า เฮ้ออ๋อไม่ใช่ <laughs> นึกว่าเมกาโลดอนเมื่อกี้ตัว เอ็ม เหมือนกัน เช้าวันนี้ไม่มี ข้ามต่อเลย ยี่สิบอันใช้ไปแล้วห้าอัน ทำไมมันหมดเร็วจัง วันนี้ shiny Meteor มีดาวตกมาที่เกาะใหม่ ดาวตก ตรงไหน เฮ้ย โอ้ไม่นะ <laughs> boost เซิร์ฟไปแล้วด้วย ดูครับ ไม่หายครับ เกมค้างฮะ อ่ะเซิร์ฟนี้นะครับมี Great Hammer Shark อยู่ ฉลามหัวค้อน เอาเพื่อนเพื่อนเร่ง speed เพื่อนใช้วิธีเดียวกันแสดงว่าถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยไปเซิร์ฟไหนก็จะเจอแต่แบบนี้ใช่ไหม จะมีคนเร่ง speed ไปเรื่อยๆจนกว่าเมกาโลดอนจะมา ถ้าเกิดใครที่แบบกำลังทำ quest อะไรที่แบบเป็นตอนกลางคืนอยู่นะฮะ หรือว่ามีอีเวนต์อะไรที่มันข้ามวันไม่ได้เนี่ย เรียกว่าโชคร้ายเลยนะ โดนเร่ง speed อย่างเช่นแบบอันเนี้ยออโรราอย่างเงี้ยเพิ่งใช้ออโรราไปเพื่อนข้ามวันจบเลยฮะ ฉลามก็ยังไม่ได้ครับดีนะฉลามอยู่ตลอด โอ้มาแล้ว ลบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมเก็บอุปกรณ์เลยตัวหนึ่ง เรียบร้อย Great Hammer Shark สี่ร้อยกว่ากิโลตัวไม่ใหญ่ไหนๆเพื่อนก็เปลี่ยนเวลาแล้วฮะลองดูเผื่อจะได้ โอ้เมกาโลดอนครับโอ้โหเพื่อนเก่งมากขอบคุณมากเมกาโลดอนอยู่ไหนนี่ไงนี่ไง แน่นอนตรงนี้เมกาโลดอนสุดยอดเลยเพื่อน อู้ นายเก่งมาก เลเวลนายก็เยอะมาก <laughs> เมกาโลดอน จะดื้อสักแค่ไหน legendary มาฮะตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม ดูข้างนอกเหมือนจะตัวไม่ใหญ่น้ำหนักน่าจะไม่เยอะมั้งอาจจะแค่พันกิโลอาจจะไม่ถึงหมื่น โอเคครับผมว่าน่าจะต้องใช้ Resilient ฮะดูท่าน่าจะตกยาก Deep Coral มา แป๊บหนึ่งในเมื่อเพื่อนเพื่อนอุตส่าห์ใช้โทเทม จัดการ boost ไป boost เซิร์ฟ boost เซิร์ฟไปคูณแปดไปเลย คูณแปดไปเลยครับเพื่อน bet no life <laughs> เออ อะ ใช่ใช่ไหม ลบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะใช่ตัวนี้วิบวับวิบวับโอ้ถ้าเบ็ดตกยากๆนี่คือแบบหมดหวังอะ ไม่ขึ้นเลยอะเกต ดีนะที่เหยื่อเพิ่ม resilience เยอะ ต้องใช้อันนี้ครับอันอื่นน่าจะยาก ใช่ไหม What โอ้มี cutscene โอ้มี cutscene โอ้ โอ้ ของแท้และแน่นอนเมกาโลดอน เย้เอา แล้วเพื่อนใช้โทเทมทำไมอ่ะ เอาคือตกได้แค่ตัวเดียวเหรอ มันมัน <laughs> หกพันหนึ่งร้อยกิโล เมกาโลดอน เอาคือคือมันได้แค่ตัวเดียวเหรอ อ๋อ exotic นี่ไงอ๋อแสดงว่ามันได้แค่ตัวเดียวใช่ไหม อ้าว <laughs> โอ้อย่างนี้ก็แย่งกันนะสิโอ้โหเอาเมกาโลดอนมาอีกแล้วครับผม <laughs> เฮ้ย เพื่อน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  เพื่อนเมกาโลดอนมาแล้วนะเมื่อกี้ เพื่อนเปลี่ยนทำไมอะ เพื่อนมันขึ้นมาแล้วเมื่อกี้แสดงว่าต้องแย่งกันเมื่อกี้ขึ้นมาแล้วอ่ะเพื่อนเพื่อนใช้ทำไมอ่ะนู่นไงอยู่ตรงนู้นอยู่นู้นไปเพื่อนไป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 เร็ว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 เพื่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยน <laughs> เออฮะมันอยู่ตรงนี้เพื่อน มันอยู่ตรงนี้เพื่อนเร็ว วูเซิร์ฟยังอยู่ วูเซิร์ฟยังอยู่ อืม เมกาโลดอนก็ยังอยู่ใช่ไหม เออเมกาโลดอนไม่หายครับเปลี่ยนเวลา อีเวนต์ยังอยู่อีเวนต์ยังอยู่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เร็วเพื่อนเร็ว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 เออถ้าเกิดเป็น wormhole ล่ะ จะตกได้หรือเปล่า โอ้มาอีกแล้วครับ <laughs> เฮ้ยลบแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมแปดสิบห้าเมื่อกี้แปดสิบใช่เมกาโลดอนไหม ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ถ้าเกิดต้องแย่งกันนี่คือลำบากเลยครับทำไมไม่เหมือนเนสซี่อ่ะเนสซี่คือใครตกได้ก็ตกได้ไปแล้วแต่ไม่เกี่ยวกันอ่ะ แค่สีทองยังอยู่ก็พอ ลบแปดสิบห้าเยอะกว่าเมื่อกี้ อาจจะเป็นคนละอันนี้หรือเปล่าสายพันธุ์ เพราะว่ามีสามสปีชีส์ใช่ไหม ครับผม <laughs> เพื่อน I'm so sorry โอ้ตัวโปร่งใส ตัวโปร่งใส ใช่ไหมเมกาโลดอน โอ้ เอ่อ <laughs> เพื่อนบอกว่าจับอีกทีหนึ่งโกรธแล้วนะโอเคโอเคโอเคไม่แย่งแล้วไม่แย่งแล้วแสดงว่าโทเทมใช้ได้ ค่อยไปใช้ในเซิร์ฟเราก็ได้ฮะจะได้ไม่ต้องแย่งกับเพื่อนได้มาสองตัวแล้วแค่นี้พอ <laughs> เดี๋ยวจะมีปัญหากับเพื่อนซะก่อน เมื่อกี้คือ Phantom Megalodon นะฮะ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นี่ มันโปร่งใส โอ้ ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ อ่ะ คงต้องไป ใช้ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะฮะ <laughs> มันจะได้ <laughs> จะได้ไม่ทะเลาะกัน โอ้ ไม่รู้อ่ะ คือจริงๆ น่าจะแบบมีเวลาจำกัดเหมือนอันนี้ไง เนสซี่ใช่ไหม แสงสีทองมาใครจะตกได้ก็ตกได้ ไม่เกี่ยวกัน มีจำกัดตัวเดียวไม่น่าจะ work นะ คือตกยากก็เรื่องนึงอ่ะ อืม ต้องซื้อโทเทมเยอะๆเลยฮะ สอบถามราคาก่อนครับ Phantom Megalodon เท่าไหร่ ถ้าไม่ถึงหมื่นนะ ถ้าไม่ถึงเนี่ยอะไรเนี่ย โฆษณาเหรอ อ๋อ fan art ถ้าไม่ถึงหมื่นนะฮะ ตัวนี้ ไม่ถึงหมื่นนี่คือไม่ต้องเสียเวลาตกเลย อย่างน้อยๆต้องสองหมื่นอะ Phantom Megalodon สองหมื่นห้า สองหมื่นอันนี้คือมันไม่ได้เป็น mutate นะครับ ไม่ได้เป็น mutate แล้วก็ไม่ได้ติด shiny ถ้าเกิดติด shiny เป็น mutate ด้วยก็น่าจะเกือบแสนได้นะ แล้วตัวธรรมดาล่ะ ตัวธรรมดาเมื่อกี้เมกาโลดอนธรรมดา ตัวธรรมดานั้นราคาหมื่นเจ็ดโอ้ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเราซื้อโทเทมไป spawn ในเซิร์ฟเราเอง แล้วก็ตกเรื่อยๆ ก็น่าจะดีนะ แต่เมื่อกี้เซิร์ฟมันค้างไง โอเค เรียบร้อยเมกาโลดอน เหลืออีกหนึ่งสปีชีส์ ได้มาสองแบบตัวธรรมดากับ Phantom เดี๋ยวไปตามหาในเซิร์ฟเราเองนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ